สวัสดีครับนักเรียนครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลยนะครับ เฉลยในกิจกรรมที่ สิบจุดหนึ่ง กิจกรรมยอดวิวนะครับ นักเรียนก็ต้องทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ซึ่งครูได้เอาไว้ในห้องของส่วนที่เป็นใบงานใน Classroom นะครับ ก็ดาวน์โหลดไฟล์ลงมานะครับ แล้วก็จะมาตอบคำถามนะครับ ประมาณอยู่ที่ สิบ ข้อนะครับ อ่ะ คำถามแรกครับ จากข้อมูลยอดวิวและการจำนวนการกดไลค์นะครับ มีค่าต่ำสุดนะครับ ตามข้อใดนะครับ ก็จะมีค่าต่ำสุดสูงสุดนะครับ ซึ่งเราตรงนี้ของครูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะดูว่าเราจะหาข้อมูลอย่างไรนะครับ นักเรียนก็เปิดนะครับ ไฟล์ยอดวิวและจำนวนกดไลค์เข้ามานะครับ ก็ได้ประมาณนี้ นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็ทำการเรารู้นะครับว่าการหาค่าต่ำสุดสูงสุดนะครับ ของช่วงข้อมูลทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ บี สอง นะครับ ก็ข้อมูลจะมีอยู่ที่ ยี่สิบ ข้อมูลนะครับ เราก็ทำการหาค่าต่ำสุดนะครับ ก็เท่ากับแล้วก็ min ครับ วงเล็บเปิด แล้วก็ บี สอง นะครับ ถึง บี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือแถวข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter ไป อันนี้นักเรียนก็จะได้ค่าต่ำสุดแล้วนะครับ ต่อไปหาค่าสูงสุดเลยครับ ก็เป็น max นะครับ max วงเล็บเปิดนะครับ บี สอง ถึง บี ยี่สิบเอ็ด นะครับ enter ไปนะครับ ก็จะได้ค่าต่ำสุดสูงสุดของ อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ายอดวิวนะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ เราก็ทำการคัดลอกสูตรมานะครับ เราก็จะได้ค่าต่ำสุดและสูงสุดของอ่าจำนวนการกดไลค์นะครับ ต่อพันครั้งนะครับ ห้าจุดสาม พันครั้ง ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ สามสิบแปดจุดสอง พันครั้งนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เราจะหาค่าเฉลี่ยด้วยนะครับ ค่าเฉลี่ยก็เท่ากับนะครับ เอ วี average นะครับ นักเรียนก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็น บี สอง ถึง บี ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้ว enter เข้าไปจะได้ค่าเฉลี่ยอย่างนี้มานะครับ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เราก็ทำทศนิยมสองหลักนะครับ เป็นสองหลักก็ได้นะครับนักเรียนเนาะ หรือว่าเป็นหลักเดียวก็ได้ ก็ให้ดูที่คำตอบว่าคำตอบต้องการเป็นกี่หลักนะครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ อ่า ตรงนี้นักเรียนสามารถตอบอะไรได้บ้าง เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น ยอดวิวใช่ไหมครับ จะค่าต่ำสุดใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นค่าสูงสุด อันนี้ก็จะเป็น ค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้ก็จะไปหาความสัมพันธ์นะครับ หาความสัมพันธ์เราก็ไม่ใช่ยากนักเรียนใช่ไหมครับ เราเคยทำมาแล้วนะครับ ในกิจกรรมที่ แปดจุดหนึ่ง เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ความสัมพันธ์เราก็เท่ากับนะครับ แล้วก็ correl นะครับ correl แล้วก็เริ่มที่ บี สอง นะครับ ถึง บี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เสร็จแล้วก็คอมมา เสร็จแล้วก็เป็น ซี สอง ถึง ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เท่ากับไปนะครับ มันก็ได้มา ศูนย์จุด เก้าเก้า นะครับคำตอบมีหรือเปล่าเนาะเราก็ไปดูคำตอบของเรานะครับอ่าตรงนี้มีครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ต่อไปนะครับก็หาความสัมพันธ์ประมาณนี้ครับจากข้อมูลวิวแล้วก็หาความสัมพันธ์ตาม เราจะแปลความสัมพันธ์นะครับก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบเชิงบวกใช่ไหมครับ เชิงบวกนะอ่ะต่อไปข้อเจ็ดครับข้อเจ็ดนี้ก็จะเป็นการสร้างสมการนะครับเชิงเส้นว่าจะทำอย่างไรนะครับนักเรียนก็ทำการคลุมข้อมูลนะครับตั้งแต่นี้นะครับข้อมูลแรกของยอดยอดวิวนะครับมาจนถึงแถวที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับกดชิปค้างไว้แล้วคลิกนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาสร้างนะครับเป็นแผนภาพโดยใช้เป็นแบบ scatter นะครับแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับเลือกตัวแรกเลยนะครับ เมื่อได้ตรงนี้ลงมานะครับนักเรียนก็คลิกเครื่องหมายบวกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาที่ trend line นะครับ trend line นะครับ trend line ตรงนี้ให้เลือกเป็น more more option นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็มาตรงนี้ครับเลือกเป็น display นะครับตรงนี้ ก็จะเห็นสมการนะครับ y เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สองสามเก้า x นะครับลบตรงนี้มา ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคำตอบให้นักเรียนนะครับคำตอบนักเรียนก็คือตัวแรกนี้เลยใช่ไหมครับ ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ อะไรนะข้อนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็มีข้อไหนนะครับดูตามข้อนี้ นะครับ สี่สองสามเก้า x นะครับ สี่สองสามเก้า x ก็ ตรงนี้ใช่ไหมครับประมาณนี้ นะครับต่อไปเขาถามว่านะครับเขาถามว่า จากข้อมูลยอดวิวและจำนวนกดไลค์นะครับถ้ายอดวิวมี หนึ่งหมื่นห้าพัน วิวจะมีการกดไลค์ประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็ มาคลิกตรงนี้ครับ ต่อไปเราก็คิดง่ายๆอย่างนี้ครับคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ นี้ ศูนย์จุดสี่สองสามเก้า นะครับสองสามเก้า ก็คือค่าตัวนี้นะครับต่อไปเราอีกค่าหนึ่งนะครับ ก็เป็นหนึ่งนะครับจุด เจ็ดสองหกสามนะครับเจ็ดสองหกสาม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นค่า y ใช่ไหมค่า y คือคำตอบใช่ไหมครับต่อไปค่า x ตรงนี้นะครับเราจะหาว่า เราจะหาว่าเขาถามอะไรใช่ไหมครับ เขาถามว่าหนึ่งหมื่นห้าพันวิวนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันวิวก็เป็นค่า x ใช่ไหมครับ x ค่าวิวก็คือค่าตรงนี้นักเรียนครับ นี่ครับค่าวิวใช่ไหมครับ ก็เป็น หมื่น อ่ะนักเรียนก็ใส่ลงไปครับตรงนี้เราก็ใส่คำว่าอ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ อ่าต่อไปครับเราก็ใช้สูตรครับสูตรคือ y ตัวนี้ใช่ไหมครับ y คือเป็นกดไลค์ก็จะเท่ากับอ่า เท่ากับตัวนี้ใช่ไหมครับเอา ศูนย์จุดสี่สองสามเก้า เนี่ยคูณกับ หมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับแล้วก็ลบด้วยตัวนี้นะครับ เราก็ทำเลยครับเราเอาวงเล็บก่อนแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาคูณกับตัวนี้ แล้ววงเล็บปิดนะครับแล้วก็มาลบกับ หนึ่งเจ็ด ตรงนี้ enter ไปครับมันก็ได้คำตอบว่าประมาณที่ หกพันสามร้อยห้าสิบหก นะครับ ถือว่า หก พันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเอง ถ้าคำตอบนะครับ ก็ข้อนี้ครับ หกพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นี่ข้อแปดนะครับ อ่า ก็ผ่านไป ต่อไปข้อเก้าละครับ ข้อเก้าก็เปลี่ยนจาก อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ กลายเป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับ นักเรียนก็มาคลิกตรงนี้ครับ แก้ตรงนี้เป็น อ่า สองหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหลักเดียวใช่ไหมครับ อ่า หลักเดียวเราก็ตรงนี้ มันก็จะเป็น อ่า หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ ก็ หนึ่งหมื่น ตรงนี้อะไรครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบหก หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ ก็คือข้อนี้ใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปข้อสิบครับ ก็จะเป็น อ่า หมื่นเจ็ด นะ หมื่นเจ็ด นะครับ นั่นเลยก็ใส่ไปครับ เป็น หมื่นเจ็ด นะครับ หมื่นเจ็ด คำตอบก็คือ อ่า เจ็ดพันสองร้อยห้า นะครับ ก็จะเป็นข้อนี้ เจ็ดพันสองร้อยห้า ก็คือข้อนี้ครับ อ่ะ อันนี้ก็เฉลยเรียนได้เห็นภาพแล้วนะครับ ว่ามันคิดอย่างไรนะครับ ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ ถ้าเรียนทำตามนี้ได้ นักเรียนก็จะได้สิบคะแนนเต็มเลยนะครับ คลิปแค่นี้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ